นี่ สุดยอด สวยงาม โอเคครับแซ่บๆครับมื้อนี้ ไป ออกเลย ห่อนเด้อห่อนเด้อ นี่ สวัสดีครับบ่าวเอ็มมาแล้วพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ด หมูอบปิ๊บนะครับผม เฮ็ดไข่ไข่ไก่อบปิ๊บแหละครับ นี่ครับพี่น้องหมูสันคอนะครับผม หมักอย่างดี ผงชูรสซอส พริกไทยนะครับ รสดี โอเคครับผม อ้าวเอาอุปกรณ์มาวางเลย นี่ครับ อ่าเอาปี๊บคุมเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่าหน้าตาสิออกมาน่ากินสักไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจครับเด้อ รอติดตาม แซ่บๆเลยวันนี้ หลังจากที่เราอบมา ประมาณสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่ง หมูเฮานะครับผม อ้าวเปิดอบเลย โอ้ใส่ถุงมืออย่างดี โอ้โห ก็สวยงามอยู่ครับ นี่ กำลังเหลืองพี่น้อง สุดยอดครับผม ทานกันพอดีนะครับผม โอเคครับอ้าวปิดไว้ ทำเบิ้งมันสิใหม่นะครับผม โอเค สวย หลังจากที่เราอบมายี่สิบนาทีนะครับผม อ้าวมาเบิ้งเลยครับ นี่ สุดยอด สวยงาม โอเคครับแซ่บๆครับวันนี้ ไป ออกเลย ห่อนเด้อห่อนเด้อ นี่ โอเคครับ เอาครับเดี๋ยวเข้ามาซอย ให้เบิ้งนะครับผม สุกทุกอนูครับพี่น้องเอาเลย นี่เหลืองๆนะครับใหม่พร้อมเล็กน้อย อ้าว อืม แซ่บ ขนาดเบิ้งก็แซ่บแล้วครับ นี่ พี่น้องก็ไปกินนะครับผม รับรองครับผมแซ่บ ขอบคุณทุกการติดตาม และรับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเค